สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูนะครับ เห็นไหมครับลูกอะไร ภาษาเหนือ ก็เรียกว่าบ่อควง แต่ว่าภาษากลางไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนะครับ แกงใส่หน่อไม้อืมหน่อไม้ใบยะนาง โอ้ของโปรดของคนเหนือ อืม ใส่ลาบก็ได้นะครับอันนี้ผลผลผลมันยังไม่แก่ กินกับน้ำพริก หรือว่าใส่แกงหน่อไม้ได้ ถ้าผลแก่แล้วก็คือเปลือกมันจะสีดำ เราจะเอาเปลือกมัน ไปตำใส่พริกลาบก็ได้นะครับ ตอนนี้ปีนี้ขึ้นขึ้นเยอะเป็นเยอะ โอเคนะครับ ต้นมันจะมีหนามนะครับต้น เก็บลำต้นนะครับลำต้นจะมีหนามอยู่นะครับ ไม่ใช่ต้นงิ้วนะครับต้นมะข่วง จะมีหนามอยู่ ปีนี้เป็นเยอะครับ ทำรายได้ให้คุณย่าได้อยู่พวงหนึ่งก็สิบบาท
โอ้โห
อันนี้
หมดต้นนี้ก็คงหลายหมื่นนะเนี่ย
ถึง อืม โอ้ถึง ตายซะละ
ดกมาก
ดกดกครับปีนี้ดก
ดกมากเลยเนาะ บรรยากาศสวนนะคะ ที่จังหวัดลำปางนะคะ
กัดไปเม็ดหนึ่ง กัดไปเม็ดหนึ่งแทรกลิ้นเลยเนี่ย
แค่นี้ก่อนนะคะ